สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำห้าแผนเด็ดที่เหมาะสำหรับ meta เกมปัจจุบันนะครับก็คือห้าแผนแบบ meta มากๆครับที่แบบว่าเอามาใช้ลงลงลง rank ขึ้น rank ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็แผนแรกนะครับผมก็แนะนำเป็นแผนแบบสายบุกเป็นแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับจุดเด่นของแผนนี้ก็คือเราจะมีตัวรุกอ่าหกตัวที่แบบคอยเติมสนับสนุนในการเล่นเกมรุกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับก็คือเราสามารถอ่าเทบอลถ่ายไปถ่ายมาแล้วก็ยิงไกลก็ยิงได้หมดเลยถ้าเกิดกองกลางยิงไกลสองคนได้นี่ยิ่งดีเลยแล้วก็ ซี เอ็ม ผมเน้นให้อ่าเป็นถนัดสองเท้าก็ได้นะครับหรือเป็น สี่ ห้า ครับแต่ถ้าเกิดเป็นถนัดเป็น ห้า ห้า จะเล่นง่ายกว่านะครับก็ สามารถเล่นสวนกลับก็ได้นะถ้าเกิดยังไม่ขึ้นเกมก็สามประสานข้างบนมันก็จะห้อยครับแล้วก็รอการสนับสนุนของของแดนกลางสามตัวนี้ขึ้นไปอีกก็คือจะมีตัวรุกหกตัวนะครับส่วนข้อเสียก็คือเวลาเราขึ้นไปแล้วเราโดนตัดบอลก็คือกองกลางระหว่างตรงนี้มันจะโล่งครับนี่ครับเพราะว่ามันไม่มี ซี ดี เอ็ม นะครับมันจะมันจะค่อนข้างที่จะโล่งนะมีโอกาสเสียประตูได้อ่านิดนึงนะครับโอเคครับแผนนี้ก็ให้เน้นในเรื่องของเกมบุกเป็นหลักเลยครับถ้าเกิดใครแบบชอบบุกมันๆอะไรอย่างเงี้ยคือแผนนี้คือบุกค่อนข้างมันแล้วก็ต่อบอลขึ้นเกมอะไรเนี่ยคือได้หมดเพราะว่าแนวรุกมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูแผนที่สองนะครับ แผนที่สองนะครับผมก็แนะนำเป็นแผน สี่ สาม สาม Holding นะครับแผนนี้ก็ จะเด่นในเรื่องของสมดุลสามารถเล่นเกมรุกได้ค่อนข้างที่ที่จะหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครองบอลหรือว่ารอสวนกลับก็ได้นะครับจุดเด่นเลยก็คือมันจะมีสามประสานเหมือนแผน สี่ สาม สาม Attack เลยนะครับก็แล้วก็จะมี ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งที่แบบปักปักหลักอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับแล้วก็มี ซี เอ็ม ที่สามารถ เล่นเกมรับเกมรุกได้นะครับก็ ซี เอ็ม สองตัวนี้ก็เราก็ต้องเลือก work rate ว่าสายบุกเราก็เลือกเป็นสูงสูงสองตัวไปเลยครับหรือว่าสูงสูงสูงตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสูงกลางนะครับแต่ถ้าเกิดใครแบบไม่ชอบแบบ กลัวเสียประตูอยากให้กลางมันแน่นๆเราก็เน้นในเรื่องของ work rate เป็นกลางสูงหรือเป็นกลางๆก็ได้ครับก็อย่างเช่นก็บัลลักตูเล่อะไรพวกนี้ครับจะเป็น work rate แบบกลางสูงแล้วก็กลางๆนะครับส่วนที่ผมแนะนำก็คือถ้าเกิดมันให้มันสมดุลเลยผมว่าเป็นกลางสูงตัวหนึ่งแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็เป็นแบบสูงๆไปเลยครับมันก็แล้วก็ ซี ดี เอ็ม ก็เป็นกลางสูงนะครับ จุดเด่นก็ประมาณนี้ครับ มันจะค่อนข้างที่จะสมดุลมากๆ เราสามารถเลือกวิธีการเล่นได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ส่วนข้อเสียผมว่าแผนนี้ข้อเสียค่อนข้างมีค่อนข้างน้อยนะครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกนักเตะ work rate ดีไหมนักเตะแต่ละคนลงมาช่วยทีมได้ไหมอะไรเนี่ยก็อยู่ที่คุณภาพนักเตะของแต่ละทีมนะครับ ก็ผมว่าแผนนี้สมดุลมากๆครับโคตรจะ meta เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูแผนที่สามครับ โอเคครับ แผนที่สามก็เป็นแผนที่ผมแนะนำเลยก็เป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow นะครับ แผนนี้ก็ จุดเด่นเลยคือสามประสานนี่ครับสามประสานในแนวรุกนะครับ ก็คือเป็นบอลชิ่ง แล้วก็เป็นบอลเรียกว่าเป็นบอลชิ่งบอลสวนกลับ แล้วก็เป็นบอลไวนะครับสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบชิ่งแบบหนึ่ง สอง สามอะไรเนี้ยหนึ่ง สอง หนึ่ง สามอะไรเงี้ยหนึ่ง สอง สามยิงอะไรเงี้ย ชิ่งหน้าชิ่งกลาง แล้วก็ชิ่งหน้าอีกทีหนึ่งชิ่งไปชิ่งมาแล้วยิงอะไรเนี่ยก็คือแผนนี้ก็คือเหมาะเลย แล้วก็เกมรับก็ก็คือแน่นเพราะว่ามี ซี เอ็ม สองตัวแล้วก็มี ซี ดี เอ็ม ด้วยนะครับ ก็คือแน่นเลยก็ข้อดีก็ประมาณนี้ครับ ข้อดีของแผนนี้ครับ ส่วนข้อเสียก็คืออ่าบริเวณด้านข้างจะค่อนข้างโดนเจาะง่ายนิดนึง เราก็ต้องถ่าง ซี เอ็ม ลงไปไล่บอลด้วยนะครับนี่ครับ ก็อาจจะทำให้กลางเราโดนเจาะอ่า ขึ้นนิดนึงนะ ถ้าเกิดกลางเราหลุดเงี้ย เราก็จะเหลือ ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวนี่มันจะค่อนข้างที่จะโบนิดนึงนะครับ ก็จุดเด่นเลยคือ ก็เป็นเรื่องของการสวนกลับแล้วก็บอลไว ส่วนข้อเสียก็คือ อาจจะโดนเปิดหม่งได้ง่ายนิดนึง เปิดเข้ามาหน้าโกแล้วก็มั่วยิงเข้าอะไรเงี้ย เปิดมาอะไรเงี้ย ด้านข้างอะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของแผนนี้นะ อาจจะโดนเปิดได้ค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็มันก็ตามสภาพนะครับ เวลาโดนเปิดหม่งก็ตามสภาพนะ โอเคครับ เราไปดูแผนที่สี่นะครับ แผนที่สี่นะครับ ก็จะเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วาย นะครับ คือแผนนี้ก็จะคล้ายๆแบบ narrow เลย อารมณ์แบบคล้ายๆ แต่แค่จะมีอ่า แอล เอ็ม แล้วก็ อาร์ เอ็ม ฉีกไปริมเป็นด้านข้าง ก็แผนนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการขึ้นเกมด้านข้าง แล้วก็ตบมาตรงกลางนะครับ แล้วก็ทำชิ่งยิงนะครับ เวลาเล่นนะครับ ก็ใช้ปีกเนี่ยตบเข้า ซี เอ็ม แล้วก็ชิ่ง สาม ตัวนี้คือบอลชิ่งเหมือนคล้ายๆเหมือน narrow นะ แต่มันจะมีปีก ส่วน narrow มันจะเน้นไปตรงกลางซะส่วนใหญ่ ส่วนแผนนี้ก็จะเน้นในเรื่องของด้านข้างนะครับ ด้านข้างตบเข้ามาแล้วก็ทำชิ่งยิงหรือว่าจะวิ่งไปเปิดหม่งก็ได้นะครับ ก็ผมว่าแผนนี้ก็เป็นบอลที่บอลไวได้ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเชื่อมเป็นสามเหลี่ยมค่อนข้างที่จะอ่าก็สมดุลเลยนะครับ ส่วนข้อเสียคือถ้าขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยแดนกลาง ซี ดี เอ็ม จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าไอ้นี่ก็เป็น ซี เอ็ม อีกก็ลงมาช้าอีกครับ ก็ข้อเสียคือแดนกลางตรงนี้มันค่อนข้างที่จะโล่งอาจจะโดนยิงไกลบ้างในบางจังหวะนะครับอาจถ้าเกิดเราขึ้นไปแล้วโดนสวนนะเวลาเล่นเกมรุกถือว่าดูดีนะครับ เป็นบอลชิ่งที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับ แผนนี้ก็แค่ระวัง ซี ดี เอ็ม ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ แค่จังหวะเดียวนะผมว่านอกนั้นคือดีหมดมีแค่ปัญหาก็คือ ซี ดี เอ็ม มันมีตัวเดียวแล้วก็กองกลางไม่ค่อยมาช่วยก็พยายามเอาปีกลงมาช่วยเกมรับแล้วก็ ซี เอ็ม เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปไปดูแผนที่ห้าครับแผนสุดท้ายนะครับ โอเคครับแผนสุดท้ายก็ก็เป็นแผน สี่ สอง สี่ นะครับแผนนี้ก็ เน้นในเรื่องของเกมบุก แทบจะส่วนใหญ่เลยก็คือสามารถถ่ายบอลไปมาไปมาอะไรเนี่ยคือแบบง่ายดายเลยครับแต่ก็ก็แลกมากับการที่เราอาจจะโดนสวนกลับเพราะว่ากลางเรามันน้อยแล้วก็ปีกก็ไม่ไม่ไม่มาช่วยเกมรับก็นะครับเวลาเราโดนสวนกลับนะครับส่วนแนวรุกนี่เราจะมีหกตัวเหมือนกันครับแนวรุกหกตัวนี่คือแบบโคตรเยอะนะครับแนวรุกหกตัวนี่คือขึ้นไปขึ้นเป็นแผงนะครับนี่ครับแดนกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ จุดเด่นก็คือเราสามารถเล่นเปิดโหม่งได้เปลี่ยนแกนได้แล้วก็เป็นบอลชิ่งนี่คือข้อข้อดีของมันคือมันเกมรุกมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับก็คือมีตัวเลือกให้เยอะไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแกนหรือว่าไปเปิดโหม่งหรือว่าจะเป็นบอลขึงคลองบอล หรือว่าจะเป็นบอลแบบยิงหน้ากรอบนี่คือแบบเยอะมากๆครับแผน สี่ สอง สี่ นี่คือเกมรุกนี่คือเราจินตนาการแบบโคตรง่ายนะครับเพราะว่าแนวรุกมันค่อนข้างที่จะกระจัดกระจัดกระจายกันแบบสัดส่วนใหญ่นะครับส่วนข้อเสียก็คือเวลาโดนสวนกลับแล้วก็โดนตัดบอลนี่คือข้อเสียนะครับก็นอกนั้นคือดีหมด ดีหมดเลยในแนวรุกส่วน แนวรับก็พังครับเวลาเราโดนสวนก็พังกัน <laughs> ก็จบกันไปเพียงแค่นี้นะครับห้าแผนเด่นที่ผมแบบแนะนำนี่คือแบบดีสุดๆแล้วที่แบบว่าเหมาะสำหรับ เกมณปัจจุบันเลยครับ meta นี้เลยครับแบบว่าโคตร meta เลยครับห้าแผนเด็ดก็คือเราก็ไปเลือกกันเลยว่าเราจะชอบแผนแบบไหนนะครับโอเคครับห้าแผนเด็ดก็ประมาณนี้ครับที่ผมแนะนำก็มีประมาณนี้นะครับส่วนที่แผนไหนที่ผมไม่พูดถึงก็สามารถพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ